ผมคุณครูสมบัตินะครับ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนมัธยมวัดโลนะครับผม วันนี้เราจะพูดถึงแนวปฏิบัติการจัดการเรียนการสอนทางไกลครับตามหลักสูตรสถานศึกษานะครับ ภายสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือเราจะสั้นๆว่าโควิด -19 นะครับผม ซึ่งนะครับในการศึกษานี้นะครับ โรงเรียนมัธยมวัดเนโรนะฮะจะมีการจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบที่ผสมผสานนะครับ โดยจะมีการจัดการเรียนสอนทั้งในระบบออนไลน์ ซึ่งเราจะใช้แพลตฟอร์มคือ Google Classroom เป็นหลักนะครับ และจะจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียนนะครับ เพื่อเกิดประสิทธิภาพสอนคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนนะครับ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งที่ผ่านมาครับโรงเรียนก็ได้มีการดำเนินการนะครับ การ เตรียมความพร้อมทั้งครูและนักเรียนโดยคุณครูเราจะมีการอบรมนะครับ สอนด้วยระบบออนไลน์โดยใช้แพลตฟอร์ม Google Classroom นะครับ ทั้งครูต่างชาตินะครับ ครูวิทยากรพิเศษครับ พร้อมทั้งอบรมครูไทยด้วยนะครับผม ซึ่งของนักเรียนเรามีการทดลองการเรียนออนไลน์ที่ผ่านหนึ่งก็คือเรียนพื้นฐานครับ ของเรียนก็คือเรียนม.1 กับม.ในปีการศึกษา 2563 มีการจัดเรียนโครงการโฮมโปรแกรมให้กับ นักเรียนทุกระดับชั้นโดยผ่านแพลตฟอร์มคือ Google Classroom ซึ่งพบว่านักเรียนสามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้เกิน 98% ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับผม ในการ ให้นักเรียนมาเรียนในปีการศึกษา 2563 ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ เราจะเรียนมา ที่โรงเรียนที่ 15% นะครับ โดยนะครับมีตารางการมาโรงเรียนในช่วงเดือนกรกฎาคมดังนี้ครับ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ ทุกชั้นนะครับ เรียนผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งเราก็ใช้แพลตฟอร์ม Google Classroom อยู่แล้วนะครับผม 8 ถึง 10 นะครับ นักเรียนม.ต้นนะครับ ที่เป็นเลขที่ เป็นเลขคี่นะครับ มาเรียนที่โรงเรียน 13 ถึง 17 นะครับ นักเรียนม.ต้นนะครับ ที่เป็นเลขคู่มาโรงเรียนนะครับ 20 ถึง 24 นะครับ นักเรียนม.ปลายเป็นเลขคี่ให้มาโรงเรียนนะครับ 27 31 นะครับ นักเรียนม.ปลายที่เป็นเลขคู่ให้มาโรงเรียนนะครับ ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้เรียนโรงเรียนตามทีนี้ให้เรียนออนไลน์ควบคู่กันไปนะครับ ก็คือให้เรียนตามตารางสอนนะครับ ที่ทางวิชาการส่งให้แล้วนะครับผม ส่วนการสอบกลางภาคและปลายภาคเรียนในปีการศึกษา 2563 ในเทอมที่ 1 นะครับ ให้สอบตามที่โรงเรียน นะครับปฏิทินของโรงเรียนนะครับ ที่ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งการสอบ ในเรียนที่ 1 นะครับ เราจะ สอบช่วงระหว่างที่ 11 ถึง 4 กันยายนนะครับ การสอบปลายภาคเรียนที่ 1 นะครับ เราจะสอบวันที่ 2 ถึง 6 พฤศจิกายนนะครับ ส่วนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ อย่างเช่นพวกชุมนุมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดและ สาธารณประโยชน์นะครับ ให้จัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์โดยครูที่ปรึกษาเป็นคนเช็คชั่วโมงการเรียนของเด็กครับ ซึ่งแนวปฏิบัตินะครับมีดังนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมชุมนุมและกิจกรรมลดเวลาเรียนเวลาการรู้จะอยู่ในตารางสอนในวันศุกร์นะครับคาบ8กับคาบ9ซึ่งการเรียนการสอนออนไลน์นะครับผม ส่วนกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ให้สอดแทรกนะครับในชีวิตประจำวัน กิจกรรมที่นักเรียนทำต่างๆนะครับผม รูปแบบของกิจกรรมนะครับหนึ่งก็คือเน้นบูรณาการระหว่างกิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ เน้นกิจกรรมที่นักเรียนสนใจถนัดและประโยชน์นะครับ เน้นกิจกรรมสามารถดำเนินกิจกรรมได้โดยหลักการ social distancing นะครับและ New Normal นะครับการมีส่วนร่วมผู้ปกครองและผู้เชี่ยวชาญ รูปแบบกิจกรรมนะครับ เราจะมีการจัดรูปแบบกิจกรรมแบบยืดหยุ่น ให้กิจกรรมที่นักเรียนสามารถทำเองที่บ้านได้รวมการทำงานบ้านด้วยนะครับ ในภาคเรียนที่1นะครับ แต่นักเรียนต้องคิดวิเคราะห์ได้ว่านักเรียนได้เรียนรู้และได้ประโยชน์อะไรจากกิจกรรมในแง่ตนเอง ครอบครัว ผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมนะครับ กิจกรรมนักเรียนแต่ละคนจึงมีความหลากหลาย คุณครูที่ปรึกษาจะมีหน้าที่เป็น เพียงผู้ชี้แนะแนวทางให้นักเรียนเลือกกิจกรรมที่ประโยชน์ กระตุ้นให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดและเก็บรวมชั่วโมงกิจกรรมของนักเรียนครับผม ผู้ที่ปรึกษาจะเป็นคนเช็ค ชั่วโมงนะครับให้กับนักเรียน นะครับ มาดูการนับชั่วโมงนะครับ นักเรียนสามารถเริ่มเก็บชั่วโมงได้แต่ช่วง home program จนสิ้นสุดภาคเรียนที่ 1 การนับชั่วโมงกิจกรรมขึ้นกับดุลพินิจของคุณครูที่ปรึกษา ว่าสามารถนับชั่วโมงได้หรือไม่ ถ้านับจะให้กี่ชั่วโมงครับ นับได้กี่ชั่วโมงนะครับ หากนักเรียนเก็บชั่วโมงได้เสร็จก่อนภาคเรียนหนึ่งก็สามารถทำได้ และคาบเรียนคลับและโมเดลถือว่าเป็นการศึกษาค้นคว้าอิสระของนักเรียนนะครับผม คุณครูที่ปรึกษาจะส่งผลการเรียนเมื่อสิ้นสุด การเรียนภาคหนึ่งนะครับให้ทางวิชาการนะครับผม เรามาดูตัวอย่างนะครับว่ากิจกรรมที่ เป็นการบูรณาการกิจกรรมทั้งกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับคลับและโมเดเลตนะครับ เรามีการบูรณาการกันยังไงอย่างเช่นนะครับ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมช่วยแม่บ้านนะครับ เช่นเรียนทำความสะอาดบ้านชั่วโมงโดยบันทึกหลักฐานมีผู้รับรอง ซึ่งผู้รับรองอาจจะเป็น พ่อแม่ญาติหรือเป็นผู้ปกครองหรือคนที่อยู่ในบ้านก็ได้นะครับผม ซึ่ง นักเรียนจะได้ชั่วโมงและโมเลต1ครั้งรวมเป็น2ชั่วโมงแต่นักเรียนยังไม่ได้ชั่วโมง กิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับเพราะนักเรียนยังไม่ได้ไปต่อยอดครับ ตัวอย่างการต่อยอดอย่างเช่นนักเรียนทำแผนคิดหรือทำ present แห่งการคัดขยะถูกวิธีในบ้านส่งคุณครูปรึกษาโดยใช้เวลา1ชั่วโมงซึ่งหลักฐานเป็นภาพถ่ายนะครับ หรือนำโพสต์แพร่ ทางช่องโซเชียลมีเดีย ถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับก็สามารถนำไปนะครับ คิดชั่วโมง เพื่อเป็นกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ได้นะครับผม ก็แล้วนะครับแม้จะ2ชั่วโมงเพิ่ม1ชั่วโมงก็รวมแล้วเป็นชั่วโมงนะครับแต่การนับชั่วโมงขึ้นกับดุลพินิจของคุณครูที่ปรึกษาและขึ้นหลักฐานและมีผู้รับรองนะครับหลักฐานต้องมีผู้รับรอง เสมอนะครับผม อย่างเช่นกิจกรรมต่อไป ในการทำอาหารก็ได้นะครับ เช่นกิจกรรมบัวลอยปันสุข นักเรียนฝึกทำบัวลอยตามช่องทางอาจจะมีทั้ง YouTube หรือ คุณแม่สอนก็ได้นะครับโดยบันทึกฐานมีผู้รับรอง นั้นได้ชั่วโมงขับโมเดลครั้งซึ่งแล้วก็ นะครับเตรียมวัตถุดิบอาจจะประมาณ30นาทีนะครับประกอบอาหาร90นาทีรวมเป็น ชั่วโมงนะครับแต่นักเรียนยังไม่ได้กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์เพราะยังไม่ต่อยอดเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างวิธีการต่อยอดอย่างเช่นนำ บัวลอยที่ทำไปบริจาคในตู้ปันสุขหน้าหมู่บ้านใช้เวลาบรรจุของ30นาที หรือนักเรียนคลิปวิดีโอนะครับเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดียใช้เวลาตัดต่อ1ชั่วโมงนะครับ ซึ่งรวมแล้วก็อาจเป็น2ชั่วโมงบวก30นาทีถึง1ชั่วโมงขึ้นกับดุลพินิจของคุณครูที่ปรึกษาและขึ้นอยู่กับหลักฐาน ที่มีผู้รับรอง นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่าง การบริการกิจกรรมครับ พัฒนาผู้เรียนกิจกรรม คลับและโมเดลแล้วก็กิจกรรมสาธารณประโยชน์เข้ากันครับผม ส่วนการนับเวลาเรียนและการวัดผลและประเมินผลในภาคเรียนนี้ก็คือนับเรียนให้นับตามการสอนโดยปฏิทิน การมาเรียนที่โรงเรียนและเรียนออนไลน์นะครับซึ่ง ที่โรงเรียนเนี่ยก็นับที่มาลงได้เลยนะครับส่วนการเรียนออนไลน์คุณครูผู้สอนอาจจะเช็คชื่อเรียนก่อนเรียนหรือก่อนหมดเวลาสัก10นาทีหรือ5นาทีอันนี้ขึ้นกับครูผู้สอน นะครับกฎกติกามารยาทกับนักเรียนในห้องไลน์ด้วยนะครับผม ส่วนการผลและประเมินผลให้วัดจากตัว ตามหลักสูตรสถานศึกษา และเกณฑ์วัดผลประเมินผลที่คุณได้แจ้งนักเรียนไว้ในกำหนดการสอนซึ่งคุณครูผู้สอนจะแจ้งกำหนดการสอนหรือเราจะเรียกว่าคอร์สออนไลน์เนี่ยนะครับให้กับ นักเรียนแล้วก่อนที่นักเรียนจะได้เรียนนะครับผม 6วิธีการเรียนซ่อมเสริมและแก้ตัวนะครับคุณครูสามารถเรียนมาซ่อมเสริมและสอบแก้ตัวด้วยวิธีออนไลน์หรือนัดมาที่โรงเรียนก็ได้แต่ ต้องแจ้งผู้ปกครองให้ทราบนะครับซึ่ง การนั้นให้เป็นไปตามวันเวลาที่กำหนด ของกรมบริหารครับวิชาการที่แจกปฏิทิน การซ่อมเสริมและการสอบแก้ตัวไปแล้วนะครับให้กับเรียนผม การช่วยเหลือของผู้ปกครองนะครับสำหรับผู้ปกครองเองก็ต้องรับภาระหนักเช่นเดียวกันนะครับในการช่วยเหลือเด็กๆให้เรียนรู้ออนไลน์จากที่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพควบคู่ไปกับการทำงานเดิมที่มีอยู่แล้ว โดยวิธีก็คือ1ก็คือเริ่มต้นอย่างช้าๆนะครับสังเกตว่าลูกสนใจเรื่องอะไร แล้วเข้ามามีส่วนร่วมกับการเรียนออนไลน์ของลูกเช่นช่วยการหาสื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจมอบหมายงานการเขียนการอ่านหนังสือเป็นต้นนะครับกำหนดตารางนะครับผู้ปกครองควรกำหนดตารางกิจวัตรประจำวันอย่างเช่นการตื่นนอนเวลาเดียวกับ ตอนไปโรงเรียนแต่ยังคงมีความยืดหยุ่นได้นะครับผม 3. จัดสรรพื้นที่ในการทำงานช่วยจัดสรรพื้นที่ในการอ่านหนังสือ หรือเรียนออนไลน์ในบ้านนะครับควรเป็นพื้นที่ที่ลูกจะไม่ถูกรบกวนจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านนะครับ 4. นะครับทำตัวให้สดใสและมองโลกในแง่บวกตลอดเวลานะครับผม 5. สื่อสารกับคุณครูนะครับการพูดคุยกันให้มากขึ้นถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับผู้ปกครองสามารถถามคำถามกับครูได้นะครับซึ่งโรงเรียนมัธยมวัดในโรงนะครับเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองนะครับสามารถเข้าไปดูการเรียนการสอนของนักเรียนในแพลตฟอร์ม Google Classroom ได้โดยผู้ปกครองสามารถส่ง อีเมลนะครับให้กับคุณครูผู้สอนได้โดยตรงนะครับซึ่งผู้ปกครองต้องมี Gmail นะครับ Gmail เพื่อสามารถเข้าไปดูการเรียนการสอนของลูกได้นะครับ 6. วางแผนสำหรับการพักสมองนะครับ 7. ปรึกษาพูดคุยกับกลุ่มผู้ปกครองอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือของผู้ปกครองต่อนักเรียนที่มีการเรียนการสอนในระบบใหม่ก็คือเรียกระบบออนไลน์นะครับควบคู่กับระบบที่นักเรียนมาโรงเรียนด้วยนะครับผม คุณครูสมโภชผู้เจริญก็ขอจบการนำเสนอนะครับแนวปฏิบัติการเรียนการสอนทางไกลนะครับในปีการศึกษา 2563 ในเทอมที่ 1 ดังนี้นะครับถ้าผู้ปกครองมีข้อซักถามอะไรนะครับก็สามารถโทรมาที่กลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนมัธยมวัดในโรงตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยหรือส่ง คำถามมาที่ทางอีเมลนะครับ academic@nairong.ac.th ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับผม